ร้านตุ้งแฉ่เตาถ่าน กับผัดซีอิ๊วสูตรของอากง ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานกว่า เก้าสิบ ปี และยังคงความดั้งเดิมเอาไว้ด้วยการใช้เตาถ่านในการผัด ส่งกลิ่นควันหอมตลบอบอวนในทุกคำที่ได้ทาน ที่เด็ดของเขาอยู่ที่ตัวน้ำซอสสูตรพิเศษ ที่มีส่วนผสมของสมุนไพรเปลือกไม้จีน ช่วยเพิ่มความเข้มข้น ความกลมกล่อม ทานพร้อมกับเนื้อหมูสุดนุ่มที่ทางร้านเขามีลีลาเด็ดในการหมัก แม่นุ่มแน่หายห่วง และใครที่ได้ลองทานต่างต้องยกนิ้วให้ทุกคน ร้านตุ้งแฉ่เตาถ่านกรุงเทพมหานคร การันตีโดย The Spoon หนึ่งช้อนทองคำ The Spoon ช้อนทองคำ Presented by น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง
Heliconia H Group.